ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงตัวอย่างของอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมกับบุคลิกภาพที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็เวลาติดหนังหรือติดเกมอะไรประมาณนี้ก็จะมีผลจากจิตวิทยากับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง มีงานวิจัยที่กล่าวไว้ว่า เมื่อเราดูหนังโป๊1เดือนนะครับ จะรู้สึกว่าเหมือนคอมเปิดให้เรา คือเหมือนแบบเวลาเราเดินไปเปิดคอมอะไรประมาณนี้ เหมือนเป็นสิ่งที่เราทำโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเอง อีกอันนึงก็คือการเล่นโทรศัพท์ในขณะขับรถนะครับ มันก็จะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเคยชิน ทำให้เราไม่เคร่งกฎเกณฑ์กฎการจราจรนั่นเอง แล้วก็การติดเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้สมองส่วนหนึ่งถูกทำลาย ซึ่งการติดเกมก็จะลักษณะการติดก็คือจะคล้ายๆกับกินเหล้าเลย ก็คือติดเกมกับติดเหล้าเนี่ยสมองโดนทำลายไม่ต่างกัน ก็อาการที่แบบว่าติดกับสิ่งของพวกนี้ ติดหนังโป๊ติดเกมติดเหล้าเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราถ้ามีอาการติดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะรู้สึกหงุดหงิดมากเมื่อไม่ได้ในสิ่งนั้น ก็คือถ้าเราไม่ได้เล่นเกมเราก็จะรู้สึกหงุดหงิด แล้วสิ่งนั้นมันจะอยู่ในใจเราตลอดเวลานะครับ ก็ คนที่ติดสิ่งพวกนี้นะครับผมติดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีภาวะซึมเศร้า ซึ่งก็ต้องหาวิธี ก็เลยต้องแบบว่าติดหนังก็ต้องดูหนัง ติดเหล้าก็ต้องดื่มเหล้า เพื่อที่จะทำให้อารมณ์ของเราไม่ติดจนเกินไป ก็คืออาการที่ติดสิ่งของพวกนี้ มันจะรักษายากนะครับ รวมทั้งเรื่องของการติดเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็คือพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำให้สัมพันธภาพกับคนรอบข้างเริ่มหาย เกิดการซึมเศร้าและวิตกกังวลเพิ่มขึ้น ก็ เรื่องของ TikTok เนี่ยก็คือเรามักจะดูคลิปที่สั้นลงนะครับทำให้แบบว่าคือเราก็ไม่มีสมาธิในการจดจ่ออะไร ก็วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือเราก็หาหนังให้ดูยาวๆเลยสัก2ชั่วโมงไม่ต้องข้าม เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ทำให้ร่างกายเราดิ่งลงนั่นเอง